สวัสดีเพื่อนๆนะครับ ชาว Finn ทุกคนนะครับ นะครับ ตัวนี้เป็น Finn นะครับ115นะครับ หัวฉีด FI นะครับ แล้วก็ เป็นตัวที่ มีระบบ กระจายแรงเบรกนะครับ เป็นตัวที่มีระบบกระจายแรงเบรกนะครับ เวลาเบรกล้อหลังนะครับ ล้อหน้าก็ จะเป็นเบรก ก็จะเบรกด้วยนะครับ ล้อหน้าก็จะเบรกด้วยใช่ไหมครับแต่คราวนี้ปัญหาของตัวนี้ตัวหน้าเป็นดิสเบรกนะครับ นะแต่ตัวหลังนะครับ ตัวหลังจะเป็นตัวดรัมเบรกนะครับ ปัญหาของตัวนี้ก็คือเบรกนะครับ นะจะติดบ่อยนะครับ เบรกจะติดบ่อยนะครับ เบรกติดสังเกตได้ยังไงนะครับรถจะหนืดๆนะครับ แล้วก็ตามปกติแล้วนะครับ ไม่ว่าคุณจะวิ่งไปแค่ไหนนะครับ ตรงเนี้ย คุณก็ต้องเอามือจับได้นะครับ นะ จับได้เลยนะครับ นะมันจะอุ่นๆนะครับ ถ้าเบรกไม่ติดมันจะอุ่นๆนะครับ ถ้าเบรกติดมันจะร้อนนะครับ ถ้าเบรกติด นะครับ ให้คุณก็ไม่ต้องทำอะไรนะครับ ก็แค่คลายเบรกออกใช่ไหมครับ แต่นะครับมันของผมอะนะครับหลังจากที่ใช้มานะครับ ก็มีปัญหานะครับ เบรกติดบ่อยนะครับ เบรกติดบ่อยนะครับ เวลาเข้าศูนย์ที่ไรเบรกติดทุกทีนะครับ พอเข้าศูนย์ปุ๊บนะครับ สังเกตนะครับ เข็มนะครับ เห็นเข็มไหมครับ นะ เข็มที่วัดนะครับ ศูนย์เนี่ยจะตั้งมาประมาณครึ่งหนึ่งนะครับ นะ จะตั้งมาประมาณครึ่งหนึ่งอย่างเงี้ยนะครับ นะ ถ้ามันสำหรับในเมืองเนี่ยแบบเนี้ยมันไม่ติดหรอกใช่ไหมครับ ถ้าคุณวิ่งในเมืองนะครับ ไม่ติด แต่ถ้าคุณซ้อน2ปุ๊บ นะครับ เบรกจะติดนะครับ เนื่องจากไอ้ตัวตั้งยันนะครับ ตัวปรับ ดัมเนี่ยนะครับ เวลาน้ำหนักเยอะขึ้นนะครับ มันกดนะครับ มันก็ทำให้ เบรกเนี่ยนะครับ มันยันนะครับ เอาง่ายๆกันครับ เรื่องง่ายก็คือเบรกมันยันนะครับ ก็สำหรับทำไมเขาถึงตั้งอย่างนี้ใช่ไหมครับ ก็เวลาแตะนะครับ นะ แตะนิดเดียวนะครับ แตะลงไปนิดเดียวนะครับ นะ มันจะง่ายใช่ไหม สมมุติว่าเอามือไม่ต้องมือไม่ต้องเท้าหรอกครับ มือแตะปุ๊บ เห็นไหมครับ แค่นี้ล้อมันก็หยุดแล้วนะครับ แล้วแตะนิดเดียวล้อก็หยุดแล้ว นะครับ แค่มือแตะเนี่ยล้อก็หยุดแล้วนะครับ นะ มันก็คือเบรกไม่ลึกใช่ไหมครับ แต่นะครับ ผมจะมีเทคนิคนะครับ เวลาถ้า สมมุติว่าถ้าเราขนของนะครับ ทุกของเต็มเลยนะครับ ทุกของเต็มอะไรเต็มนะครับ แล้วพอล้อลงแล้วนะครับ พอล้อลงนะครับ นะ พอล้อลงปุ๊บเนี่ย นะครับ ด้วย ถ้าคุณเดินทางไกลนะครับ ถ้าคุณวิ่งในเมืองมันไม่เท่าไหร่นะครับ แต่พอคุณซ้อนสองหรือมีของหนักหรือเดินทางไกลนะครับ แนะนำนะครับ คลายเบรกนะครับ นะ คลายเบรกใช่ไหมครับ นี่คลายเบรกเลยนะครับ ปึ๊บ ปึ๊บนะครับ ให้ตัวสอนเนี่ยนะครับ เห็นไหมนะครับ ตัวสอนตัวนี้นะครับ มาอยู่ที่ระดับตรงนี้ เดี๋ยวผมจะหามุมก่อน ขอหามุมดีๆสักมุมก่อน มุมนี้น่าจะนี่สุดละ เดี๋ยวผมซูมไปให้ เห็นไหมครับ ตัวสอนตัวนี้นะครับ นะ คลายมาถึงระดับตรงนี้นะครับ คือเส้นที่เขาตั้งเนี่ยนะครับ นะ แต่ว่าข้อเสียของตัวนี้ก็คือนะครับ นะ มันอาจจะไม่ชินก็ได้นะครับ คือเวลาเราเบรกอะครับ มันจะลึกนะครับ มันจะลึกนะครับ นะ เวลาไปเที่ยวนะครับ ไปเที่ยวขุง ไปเที่ยวเขา หรือไปขึ้นดอยอะไรพวกนี้นะครับ นะ เวลาไปขึ้นดอยอะไรพวกนี้นะครับ ผมก็จะตั้งประมาณนี้นะครับ อย่างที่ผมไปล่าสุดนะครับ ก็วิ่งยาวนะครับ จากที่สมุทรสาครไปภูทับเบิก เสร็จแล้วก็ไป จากภูทับเบิกนะครับ ไปเชียงใหม่เลยนะครับ นะ ก็ ที่พบปัญหาก็คือถ้าเวลาทุกหนักๆนะครับ ที่ผ่านมานะครับ ทุกหนักๆ ถ้าเรา ตั้งเบรกสูงนะครับ ตอนลงเขาว่าเบรกจะติดนะครับ แล้วเนี่ย จานเบรกชุดเนี้ย ชุดเบรกชุดเนี้ยจะร้อนมากนะครับ นะ ชุดเบรกชุดนี้จะร้อนมากนะครับ แต่ถ้าตั้งระยะประมาณเนี้ยนะครับ ระยะที่เขากำหนดมาเนี่ยครับ นะครับ ก็ ทำให้เบรกตอนลงเขาได้ดีนะครับ เนื่องจากอะไรครับ พอเรากดเบรกเข้าไปนะครับ เข้าไปลึกพอสมควรนะครับ ไอตัวสายสลิงนะครับ มันจะมีสายสลิงนะครับ ที่โยงกับเบรกหน้านะครับ นี่เดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับ ไม่แน่ใจว่าเห็นไหม เห็นไหมครับ สายสลิงที่เวลาเราเบรกเท้า นะครับ เวลาเราเบรกเท้านะครับ แล้ว เบรกข้างหน้านะครับ มันจะดึงนะครับ นะ ทำให้ระบบเบรกนะครับ มันไม่เสียการทรงตัว นะครับ มันไม่เสียการทรงตัวนั่นเองนะครับ ทำให้เรา เบรกได้ง่ายขึ้นนะครับ แล้วก็เลี้ยวโค้งเลี้ยวอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แค่แตะประมาณครึ่งหนึ่งนะครับ ไม่ต้องให้ล้อมันหยุด นะครับ มันก็ทำให้ รถเราเนี่ยไม่เสียการทรงตัวนั่นเองนะครับ โอเคครับ วันนี้ผม มาบอกสั้นๆนะครับ กับปัญหาที่เจอมานะครับ ลองไปทำกันดูนะครับ เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ